ว่าไหนเงี้ยว
เซ็กซี่มากเลยค่ะวันนี้ สวยเซ็กซี่มากเลยนะคะ
เซ็กซี่ ถ้ามีหน้าอกนี่คือใช่เลยค่ะ มิสแกรนด์เลย
เอาตอนไปเอาคือบ่แม่นสุดนี้
ไม่ได้ไม่ใช่ชุดนี้อันนี้น้องเอามาใหม่ ไม่ใช่ชุดคูบี้
หนูจะบอกว่า
ทำไม
วันนี้ซอเตรียมมาสามชุดนะครับพี่น้อง
ก็สรุปเป็นชุดนี้เพราะว่าแบบว้าวันนี้ต้องสวยเป็นพิเศษ
อ่า
อืม
ไม่รู้ยังไงก่อน
ก็ต้องจึ้งแหละเนาะ
อุ้ยสิบสี่สิบสี่ก็ครบรอบพอดีนี่ค่ะ
พรุ่งนี้
ประเมินสิบสี่ตี
อืมพรุ่งนี้สิบสี่
ได้เลย
นี่ค่ะทีมช่าง
พี่ท็อป
ต้องยื่นหน้าเข้ามา
ยกความดีให้กับทีมช่างนะคะ
ทีมช่างโดนจกตามมา <laughs> ไม่ได้คิดว่าจะไกลขนาดนี้วันนี้ที่ไหนนะ
บอก
นี่
โนนสูง
สูงที่แรกคิดว่าสูงเนินค่ะ
เขาเขาเข้าใจว่าสูงเนิน
บอก ตะกิโล
ไปแล้วนะ อุ้ย
เลิกมองดูฟ้า ก้มหน้ามอง เพราะที่จนต้อยต่ำถูกกระนำยากินว่าศักดิ์ศรีเพียงกลางต่ำด้อยค่าเพียงดินที่ว่าอายเขาเห็นหวังจะบินเพียงหงทอง เคยมองดอกฟ้า
ขออนุญาตนะคะพี่แบงค์
ยังไม่กล้า จะมอง
แอนรู้แล้ว
เพราะเจ้างามสง่าที่ไม่กล้าแต่ต้อง
อันนี้มันหาย ก้นมันหายข้างหนึ่ง
อ๋อยางมันใช่ไหม
เจ้าอยู่สูงเกินลอยนั่งยืนลองมาลอง
เออแต่ว่าไม่รู้อยู่ไหนแล้วมันนานแล้ว เขาว่าผลิตแล้วรุ่นนี้
กระต่ายน้อยคอยมอง
ใส่จักปีแล้วคู่เนี่ย
มีแววต้องมองโอ้
ไม่
เรา
นานกว่าสองปีอีก
เลิกแต่งครั้งตั้งแต่หน้า
เพราะว่ามันต่อต่อจากคู่ต่อจากคู่เก่า
สาม
สาม
ขึ้นศักดินา
ต่อต่อจากคู่เก่าก็สามปี
แต่ของเจ้า
สามปีตั้งแต่
สามปีกว่า
ตั้งแต่อายุสาวหน่อยอ่ะ
เลิก
เพลงนี้เราไม่
จากดอกฟ้า
เราอยู่ไฮโดรลิกอย่างเดียวนะ
มารักเจ้าขาคนเก่า ได้แต่เพ้อแต่ฝัน
ไม่ก็อยู่ไฮดรอลิกเพลงเดียว
ใช่
อย่างเดียวแล้วก็ขี้เหร่เรารักค่อยเดินไปใช่ไหม
ชมกันยังเด้อเราดื้อของเศร้า
ใช่
แล้วพอจบขี้เหร่เรารักแกก็จะเดินเข้ามาไหม
เพราะค่าเราเพียงดิน ลาก่อนดอกฟ้า
ตอนนี้มาได้จิ้มวาเลนไทน์นะ
น้ำตาไห
แสดงสดอยู่ที่
ล ริน ใครจะเห็นคุณค่าน้ำตาเราชาวดิน
อ๋อนี่ สายไฟแม่มันนี่ขึ้นมาแบบนี้
คนเหยียบยันกันทั่วว่าเป็นวัวลืมตีนดินเอ๋ยดินควรนึกถึงถิ่นเทียมตน
ลงมาก่อนเนาะถ่ายรูป
พี่น้องโคราชเสียงดังๆเลยครับ สวัสดีครับ
น่าถึงแล้ว
เลิกไอ้ทางกันเถิดนา เรื่องศักดินาเถิดน้องเจ้า เลิกอยู่อย่างดอกฟ้า มารักเจ้ากาคนเก่าได้แต่เพ้อแต่ฝันจนคนยันเย้ยเรา จึงต้องเศร้าเพราะค่าเราชาวดิน ลาก่อนดอกฟ้า น้ำตา ไหล ริน ใครจะเห็นคุณค่าน้ำตาเราชาวดินคนเหยียบยันกันทั่ว
เออก็ อันก็ต้องไปไกลแล้วเดี๋ยวพี่บอก
ว่าเป็นวัวลืมตีนดินเอ๋ยดินควรนึกถึง
พี่ว่าให้ดูนี่
เทียมตน
เรื่องเดียวอ่ะ
ใครปรบมือขอให้รวยครับ
เรารับชอบ เรารับของตรงนี้นะเดี๋ยวหนูจะรอ
ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะฮะเสียงปรบมือต้อนรับแอนอรดีครับ
สวยมากเลยค่ะ